ผมจะมาคุยสบายๆสไตล์โค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ครับ ขอรายงานตัวครับวันนี้นะฮะ ก็อยากจะมาคุยนะฮะในเรื่องการทำ เพจหรือทำวิดีโอหรือสร้างตัวตนในโลกโซเชียลครับ ผมมี 3 ข้อครับที่จะมาพูดมาคุยนะฮะว่าเราจะทำยังไงให้ปังในโลกโซเชียลนะครับ ข้อที่1นะฮะ ข้อที่1นะครับ เรา ต้องคิดเป็นนะครับเราต้องคิดเป็นนะครับ ข้อที่2เรา ต้องทำเป็นครับต้องทำเป็นนะ ข้อที่3เรา ต้องเป็นสิ่งนั้นครับ หลายท่านนะครับเวลาสร้างเพจหรือสร้างตัวตนในโลกโซเชียล ทำไมไม่ประสบความสำเร็จหรือประสบความสำเร็จก็ประสบความสำเร็จน้อยมากนะครับ น้อยเพราะอะไรน้อยเพราะว่าบางครั้งนะครับเราคิดเป็นก็จริงนะครับเราทำเป็นก็จริง แต่เราไม่ได้เป็นสิ่งนั้นเลยพอเราไม่ได้เป็นสิ่งนั้น มันก็ไม่ปังครับ นะถ้าเราเป็นสิ่งนั้นด้วยเราคิดเป็นด้วย แล้วมันจะปังครับ บางคนนะฮะเป็นสิ่งนั้นก็ไม่เป็นนะฮะคิดก็ไม่เป็น สิ่งที่เราจะทำก็ไม่ใช่ตัวเรา มันก็ไม่ปังครับ ผมอยากจะบอกนะฮะว่ามันต้องเป็นสิ่งนั้นจริงๆถึงจะปัง ผมยกตัวอย่างนะครับผมเคยทำลองผิดลองถูกมาหลายอย่างผมเองนะฮะอาชีพผมเป็นตลกครับ อดีตของผมก็คือโบโซลอด เสียงหล่อครับอยู่กับคณะอาชีเสียงหล่อ นะฮะแล้วพอมาเรียนออนไลน์เราก็พยายามที่จะมีวิชาการมีหลักการมีทุกอย่าง ปรากฏว่า ไม่ปังคนไม่ติดตามเอ้า ทำไมคนไม่ติดตามผมก็พูดดีนะผมก็ทำดีผมก็ทำเป็นผมก็ทำถูกนะ ไม่ครับ เราไม่ได้เป็นสิ่งนั้น เป็นสิ่งนั้นคืออะไรก็คืออาชีพที่เราทำอย่างเช่นผมเป็นตลกผมก็เป็นสิ่งนั้นผมมีอะไรผมก็จะมาคุยตลกโปกฮาไปด้วยแล้วก็สนุกสนานแล้วก็พร้อมสอนแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับ การทำออนไลน์ ประสบการณ์ของผมครับก็คือ 1 อยู่ในกองถ่ายมาก่อน 2 อยู่รายการโทรทัศน์ 3 เป็นดีเจจัดรายการวิทยุมากมายอยู่ในวงการบันเทิง ข้อหลักๆก็คือผมเป็นตลกนะฮะ แล้วผมก็อยู่ในสมาคมตลกแห่งประเทศไทยอ้าว แล้วพอผมมาจัดรายการพอมาทำ ผมไปทำเรียนไปไหนไปปรับบุคลิกภาพปรากฏว่า ความเป็นตลกของผมหายไปปัจจุบันผมก็คุยไปด้วย สร้างเสียงหัวเราะไปด้วยแล้วก็ มีอะไรมุกต่างๆหยอดไปด้วยนะครับ อันนี้คืออัดคลิปนะฮะอาจจะไม่ได้มีมุกนะฮะ อาจจะเล่าให้ฟังเฉยๆว่าทำยังไงแค่นั้นเองนะครับ ก็ขอนะฮะ อยากจะบอกไม่ใช่อยากจะบอกอยากจะแบ่งปันนะฮะทุกท่านนะครับที่กำลังสร้างตัวตนในโลกโซเชียลนะครับ ขอให้ตัวเอง สร้างตัวตนบนโลกโซเชียลสั่งทำในสิ่งนั้นที่คุณมีแล้วคุณถ่ายทอดออกมาแล้วคนจะติดตามคุณเอง FC จะติดตามคุณเองครับ เช่นเดียวกับ โค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์นะครับก็คือ โบโซหลอดเสียงหล่อครับด้วยความปรารถนาดีสวัสดีครับ